พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ในปฐมภยเวรสูตรความว่า ดูก่อนคฤหบดี บุคคลผู้ดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรัย อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท ย่อมประสบเวรภัยอันใด ที่เป็นไปในปัจจุบันก็มี ที่เป็นไปในสัมปรายภพก็มี ได้เสวยทุกขโทมนัส ที่เป็นไปทางใจก็มี ก็เพราะดื่มน้ำเมา คือสุราและเมรัย อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท เป็นปัจจัย เมื่ออริยสาวก งดเว้นจากการดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรัย เป็นที่ตั้งความประมาท เวรภัยอันนั้น เป็นอันสงบระงับไปด้วยประการฉะนี้ ศีลข้อที่ห้า คือสุราเมรยมัชฌปมา ตถานาเวรมณี มีเจตนางดเว้น จากการดื่มน้ำเมา คือสุราและเมรัยเนี่ย อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท เนื่องจากผู้ดื่มน้ำเมา เมาแล้วครองสติไม่อยู่ อารมณ์แปรปรวน ขาดความเป็นตัวของตัวเอง จากเดิมเป็นคนดีก็กลายเป็นคนชั่ว สิ่งที่ไม่เคยทำก็กล้าทำ ที่มักจะนำความเดือดร้อนนำมาสู่คนอื่น พูดในสิ่งที่ไม่ควรพูด ที่ล้วนแต่ระคายโสตประสาทของผู้ฟัง คนที่มีสติสัมปชัญญะครบบริบูรณ์ ตามปกติ จะไม่กล้าประพฤติผิดศีล ครั้นควบคุมสติไม่อยู่ จึงกล้าฆ่าสัตว์ กล้าลักขโมย กล้าประพฤติผิดลูกผิดเมียของคนอื่น การพูดโกหกของคนขี้เมา ถือว่าเป็นเรื่องปกติ และคนขี้เมาก็ปกปิดความลับไม่อยู่ จะพูดอะไรก็พูดตามที่นึกคิด โดยไม่ไตร่ตรองให้ดีเสียก่อน ว่าพูดไปแล้วจะร้อนเขาร้อนเราหรือไม่ นี่ก็คือเหตุผลว่า ทำไมศีลข้อนี้ จึงบังเกิดขึ้นในโลกนะจ๊ะ องค์ประกอบของการผิดศีล ที่เกิดจากการดื่มน้ำเมา คือ 1. มีเครื่องดื่มที่ทำให้เมา 2. มีจิตใคร่จะดื่ม 3. มีความยามใคร่จะดื่ม 4. น้ำเมานั้นได้ไหลล่วงลำคอเข้าไป ทีนี้ในมงคลสูตร พระพุทธองค์ตรัสเอาไว้ว่า มัจจปานาจะสัญญโม สำรวมจากการดื่มน้ำเมาเป็นมงคลอันสูงสุด น้ำเมาโดยทั่วไปหมายถึงเหล้า แต่ในที่นี้หมายถึง เครื่องดองของมึนเมา ให้โทษทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นชนิดน้ำหรือว่าชนิดผง รวมทั้งสิ่งเสพติดทุกชนิด เดิมก็หมายถึง การทำให้ซึมซาบเข้าไปในร่างกาย ไม่ว่าจะโดยวิธีดื่มดม อัดนัดสูบฉีดก็ตาม ที่ตรัสว่าสำรวม หมายถึงให้ระมัดระวัง อย่าไปดื่มสุราและเสพยาเสพติดเด็ดขาด ถ้าไม่สำรวม หรือหลงไปทดลอง จะเป็นเพราะเพื่อนชักชวน หรืออยากลองเองก็ตาม พอดื่มแล้วมันจะติด พอติดแล้วเลิกยาก ทางที่ดีจึงควรละเว้นให้ห่างไกล อย่างไรก็ตาม เหล้าหรือสิ่งเสพติด แม้จะมีโทษมหันต์ แต่ในบางกรณี ก็อาจนำมาใช้ประโยชน์ในทางการแพทย์ได้ เช่นมอร์ฟีน ใช้ฉีดระงับความเจ็บปวด กาวปะยางรถจักรยานรถมอเตอร์ไซค์ แต่บางคนกลับเอามา ดมจนมึนเมา ถึงขั้นจิตประสาทหลอนก็มี ยาบางอย่างก็ต้องอาศัยเหล้า สกัดเอาตัวยาออกเพื่อใช้รักษาโรค เกลือเหล้าเพียงเล็กน้อยมาเป็นกระสายยา ไม่มีรส ไม่มีกลิ่นเหล้า ทำอย่างนี้ ในทางพระพุทธศาสนาก็ไม่ได้ห้าม แต่บางคนที่อยากจะดื่มเหล้า แล้วหาข้ออ้าง นำเหล้ามาทั้งขวด เอายาใส่ไปนิดหน่อย อย่างนั้นเป็นการเอายามากระสายเหล้า ใช้ไม่ได้นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นการสำรวมจากการดื่มน้ำเมา จึงหมายถึง การระมัดระวัง ไปใช้สิ่งเสพติดทั้งหลายในการรักษาโรค หรือใช้งานต่างๆและเว้นขาดจากการเสพสิ่งเสพติดให้โทษทุกชนิด ไม่ว่าโดยวิธีใดก็ตาม เพราะทรงเห็นโทษว่า คนที่ดื่มน้ำเมาเป็นอาจิน หรือเสพยาเสพติดสารเสพติดเหล่านี้ จะผลาญทรัพย์ ผลาญไมตรี ผลาญสุขภาพ ผลาญเกียรติยศ ผลาญศักดิ์ศรี ผลาญสติปัญญา ของบุคคลนั้นไปจนตลอดชีวิต และยังตามติดไปข้ามชาติอีกด้วย การดื่มน้ำเมา หรือเสพสิ่งเสพติดทั้งหลาย นอกจากจะเป็นการมอมเมาตัวเองแล้ว ยังเป็นการบั่นทอนทุกสิ่งทุกอย่างของตนเองอีกด้วย แม้ที่สุด ความสุขทางใจ ที่คนเมาเห็นว่า ตนได้จากการเสพสิ่งเสพติดนั้น ก็เป็นความสุขจอมปลอม เมื่อติดแล้วจะหันมาเลิก มันเลิกยากนะลูกนะ เหมือนใช้กาวติดกระดาษ ครั้นอยากกระดาษออกจากกันก็ต้องใช้ความเพียรมาก จึงจะแกะออกได้ บางครั้งก็ขาดทั้งสองแผ่น คนที่ดื่มน้ำเมาเป็นอาจิน น้อยคนนักที่เลิกได้ แต่บางคนอยากเลิกแต่เลิกไม่ได้ ก็ต้องตายเพราะฤทธิ์น้ำเมา โทษของน้ำเมาที่เห็นกันในปัจจุบัน หลวงพ่อได้นำมาบอกเล่า หลายครั้งแล้ว เหล้าน่ะไม่ได้มีโทษเฉพาะชาตินี้เท่านั้นนะจ๊ะ แต่ยังมีโทษติดตัวผู้ดื่มไปข้ามภพข้ามชาติ มากมายหลายประการ พระองค์ตรัสไว้ว่า น้ำเมาคือสุราเมลัย ที่บุคคลเสพแล้ว ดื่มให้มากแล้ว ย่อมทำให้ไปเกิดในนรก ในเปตวิสัย และสัตว์เดรัจฉาน ผลกรรมของการดื่มสุราและเมลัย อย่างเบาที่สุด เมื่อมาเกิดเป็นมนุษย์ จะทำให้เป็นบ้าสติสัมปชัญญะไม่สมบูรณ์ อาจจะเพราะวิบากกรรมของคนขี้เมา หลังจากต้องไปเสวยวิบากกรรมอันเผ็ดร้อน ในอบายภูมิแล้ว พอมาเกิดเป็นมนุษย์อีกครั้ง จะต้องรับใช้วิบากกรรมอะไรบ้าง ตั้งแต่ หนึ่ง ทำให้เกิดเป็นคนใบ้ พูดจาไม่รู้เรื่อง แต่จะส่งเสียงอ้อแอ เพราะตอนเมาหนักๆมักจะคุยกับใครนะไม่รู้เรื่อง หรือชอบด่าทอผู้มีพระคุณ เลยต้องมาเป็นคนใบ้ 2. ทำให้เกิดเป็นคนบ้า เนื่องจากภพในอดีตดื่มเหล้ามามาก เวลาเมาก็ไปทุบตีคนอื่น ทุบตีบุตรภรรยา บางคนถึงขั้นฆ่าบิดามารดาผู้บังเกิดเกล้า พอตายแล้วก็ไปตกนรก จากนั้นเมื่อกลับมาเกิดใหม่ เวรนั้นติดตัวมาในภพชาตินี้ จึงกลายเป็นบ้า อยู่ดีๆก็ได้ยินเสียงคนมากระซิบข้างหูบ้าง เห็นภาพหลอนว่าคนนั้นคนนี้ กำลังตามมาฆ่าบ้าง 3. ทำให้เกิดเป็นคนปัญญาอ่อน มีสติปัญญา ไม่สมบูรณ์ แม้พอจะเรียนหนังสือได้บ้าง ฟังครูอธิบายหลายครั้ง ก็ยังไม่เข้าใจ หรืออ่านหนังสือหลายรอบก็จำไม่ได้ แตกต่างจากคนที่ไม่มีวิบากกรรม ทางด้านน้ำเมา ที่เล่าเรียนเขียนอ่านวิชาอะไร ก็แตกฉานไปหมดเข้าใจง่าย แล้วก็นำไปใช้ได้ทันที 4. ทำให้เกิดเป็นสัตว์เลื้อยคลาน ไม่ว่าจะเป็นตะกรวดงูไส้เดือน หรือนาคชั้นล่างทั้งหลาย มักเคยเป็นอดีตคนขี้เมาทั้งนั้น เพราะซ้อมคลานตอนเมาอยู่บ่อยๆ พอตายลงไปก็ได้ไปคลานสมใจ สรรพสัตว์ทั้งหลาย ไม่รู้ว่าการที่เขาต้องประสบวิบากกรรมเช่นนี้ เพราะทำกรรมอะไรเอาไว้ แม้มาเกิดเป็นคนใบ้ บ้าปัญญาอ่อน พ่อแม่หรือหมู่ญาติก็ไม่รู้ แต่ผู้รู้ท่านรู้ท่านเห็น จึงนำมาบอกได้ว่า นี่คือผลของการดื่มน้ำเมา และเสพสารเสพติดมาข้ามชาติ ปัจจุบันนี้คนส่วนใหญ่ ทั้งนั้นที่รู้โทษของการดื่มน้ำเมากันดี แต่แสร้งทำเป็นเหมือนไม่รู้ หรือแม้จะรู้โทษของน้ำเมา ก็รู้เฉพาะโทษที่เห็นด้วยตาในปัจจุบัน แต่ยังไม่ได้ตระหนัก ถึงมหันตภัยในปรโลก จึงยินดีที่จะดื่มน้ำเมาต่อไป เพราะฉะนั้น เมื่อลูกๆทุกคนเข้าใจกันแล้ว ท่านใดที่เคยดื่มก็ให้เลิกเสีย จะได้เกิดใหม่ในเส้นทางแห่งความดี สัพพสิริมงคล จะได้หลั่งไหลมาสู่ชีวิตของเรา ส่วนท่านที่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับสุราเมรัย และอบายมุขทุกชนิดอยู่แล้ว ขอตั้งใจพัฒนาจิตใจให้สูงขึ้นไป ด้วยการสร้างความดี ทั้งทำทานรักษาศีล และเจริญภาวนากันเป็นประจำทุกวันนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่ายโดยเร็วพลัน จงทุกท่านเถิด
คุณรู้ไหมทำไม มนุษย์ทุกคนจึงเป็นพี่น้องกันเหมือนนกที่ฟักออกจากไข่รังเดียวกัน เราได้หายใจอากาศเดียวกัน อยู่ตลอดเวลา
เราดื่มน้ำจากฟ้าเดียวกัน มองดูตะวันก็ดวงเดียวกัน และอยู่รวมกันในโลกใบนี้ตั้งแต่เกิดมา จนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต